หาไฟช็อตกับหาน้ำฮั่วมันต่างกันเด้อ น้ำฮั่วหาง่าย ไฟฮั่วนี่ติ จักสิไปหาทางใด สวัสดี สบายดี ยามเช้าๆ 9 โมง มื้อนี้มาเช็คสัญญาณเตือนภัยตึก SS Mansion บ่หายอยู่ แต่อาทิตย์ที่แล้วบ่ทันได้เซาอยู่ แกะออกเบิดแล้วก็ยังฮ้องอยู่ ไปหาทางใดน้อบัดนี้ ห้องนั้นก็ฆ่ากันแล้วบัดนี้ เถียงกันละ ทะเลาะกัน แกะเบิดซุโต เข้าไปเปิดเครื่องก็ฮ้องอยู่ เป็นที่เครื่องซะแล้วมั้ง ตรวจเช็คมาแล้วครึ่งหนึ่งแล้วมันยังดังอยู่ จั่งใด จั่งใด เฮ็ดจั่งใด เป็นที่สายบ่ แกะออกทุกโต ใส่แต่สายเปล่าๆ ก็ยังดัง เป็นที่สายช็อตหรือบ่ เป็นที่สายช็อตหรือบ่ หรือผิดชั้นวะ สายนี่นะ เป็นชั้นอื่นซะบ่ สายมันช็อตอยู่ได้ ชั้น 7 เช็คเสร็จแล้วมันก็บ่หาย มาชั้น 6 บาดนี้ มันสิหายบ่น้อ สิเจอบ่น้อ ทะเลาะกันบ่เซาจักเทื่อห้องนี้ก็ได้ มีไฟบ่ล่ะ บ่ได้เช็คซ้ำ แกะเลย ไม่มีไฟ ไฟ 12 โวลต์ ฝั่งนี้ลบ ฝั่งนี้บวก ต่อทางใด มีแถวนี้ลบ L บวก LD ผ่านไปสามชั้นแล้วยังหาสาเหตุบ่ได้ มันอยู่ไสน้อ โอ้ ตัวนี้มันก็บ่เก็บตินะ ลูกน้องก็ได้ ผ่านไปสี่ชั้นแล้วก็ยังบ่เจอเลย มันเป็นอยู่ใดบาดนี้ ไล่มันหมดทุกชั้น มันจะได้หายข้องใจ เที่ยงนะ หากินข้าวก่อน หากินข้าวก่อน ใกล้สิเที่ยงแล้ว บ่ายค่อยว่ากันใหม่ หากินข้าวกินน้ำก่อน ได้สี่ชั้นแล้ว สาม สี่ ห้า ตาย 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 ไล่มาหกชั้นแล้ว มันยังบ่ได้ ห้าชั้นแล้ว ชั้นที่ 6 ชั้นที่ 7 เหลือสองชั้น ก็เปิดเบิดสุดโต เหลืออีกสอง เอาให้มันสุด ชั้นสุดท้าย ชั้นล่าง บ่หายก็ได้ไล่สายใหม่ นี่ตัวหนึ่ง บ่หายก็ไล่สาย เลาะอยู่เบิดมื้อ มาเจออยู่ข้างล่างเอง ตาย สายมันช็อต ทีละโต ทีละโต ประกอบทีละโต เลาะอยู่เบิดมื้อ มาเจออยู่ข้างล่างนี่ สายนี่ละมั้ง มันช็อตอยู่นี่นะ แตกนี่นะ มือเดียวนี่ก็ได้ บ่แยงไฟก็บ่เห็น มืด หนึ่งตัว ไปประกอบดู มืดคัก มืดคัก เดี๋ยวบ่เห็นแสง ตัวไหนเป็นตัวไหน ตัวนี้สาย L สาย N ผู้แยงไฟก็บ่มี มือเดียวนี่แหละ โอ้ย โอ้ย เด้งออกมาอีก เอาตึงๆ เป็นคราบแบบนี้วะ น้องกระดาษสีมาทาหุ้มนี่มันไว้ ไปหาไล่สายบัดนี้ ช่างจอก็มาติดจอเสร็จละ บ่เห็นมีหยังเบิ่ง คือมีจิกแจ๊กจิกแจ๊ก เหลือนั่น ซุกดูดควันของเฮาน่าจะอยู่ในตู้นี่แหละ ต้องดูข้อต่อในตู้นี่ สองจอ ในลิฟต์จอ ข้างนอกจอ ไปเฮาต่อ เลาะมาทั้งตึก เบิดมื้อ บัดนี้ซ้ำมาเป็นตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายแท้ๆ สองฝั่งซ้ายขวาก็เบิดแหละ มาตัวสุดท้าย เจอตัวสุดท้าย โอ้ยเนาะ คักคัก นั่นน่ะ เอ้ย มิดอินซิม เป็นตัวสุดท้ายแท้อีหลีเนาะ โอ้โห โถ โถ หาอยู่เบิดมื้อ ตาย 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 ประกอบบัดนี้นะ หาเบิดมื้อเจอตัวสุดท้าย นี่หน้าลิฟต์นี่ หน้าลิฟต์นี่นะ ขันน็อตโดนสายคือท่า โอ้ย 6 5 36 6 3 6 6 7 42 42 โต มาเจอโตสุดท้าย ตาย ปัญหามันอยู่โตเดียวนี่นะ ขันน็อตทะลุไปถืกสาย ปัญหาเกิดโตเดียว โตสุดท้ายครับ โอ้ย น้อ น้อ ไล่เบิดมื้อเบิดเว็นจน 4 โมงแลงเลย 8 โมงเช้า ทั้งตึก 42 โต ถอดเช็คทุกโต เจอโตสุดท้ายพอดี โตที่ 42 ขันน็อตทะลุสายไฟ เอ๊ะ เบิดมื้อเลย หายเป็นปลิดทิ้งเลยบัดนี้ นั่น หาย หายเป็นปลิดทิ้งเลย ตาย 42 โต โธ่ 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 เบิดมื้อจน 4 โมงแลง 8 โมงเช้ามา 8 โมงเช้าจน 4 โมงแลง จนละเมื่อย เสียบสายกระดิ่งบัดนี้ โอ้ย มีสายเดียวนี่นะ สายเดียว สายเดียวนี่เป็นหามันนะ เรียบร้อยบัดนี้ เรียบร้อย ฝนก็มาละ ฮ้องหึมๆ ฟ้าก็ได้ 8 โมงเช้าจุนะ 4 โมงแลง เบิด เป็นตัวเดียว เปิด เปิด เสร็จเรียบร้อย โอ้ย จนสิค่ำสิมืด เมจิกมาเขียนสั้นไว้ก่อน สิ 5 โมงละ 4 โมงกว่าๆ ละ วันนี้ก็เก็บข้าวเก็บของ ล้างไม้ล้างมือ เมี้ยนของละ เมือบ้านเมือห้อง เมี้ยนสิ่งเมี้ยนของละ กลับห้องกลับหอ คลิปนี้ก็สิขอจบไปส่ำนี้ มื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่ ค่อยติดตามกันใหม่ คลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้ก่อน สวัสดีสบายดีสู่ผู้สู่คน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบอกขอบใจที่เข้ามาติดตามมารับชม สวัสดีสบายดีเด้อ